สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่องไลค์สาระ ชาแนล นะครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับจะพาเพื่อนๆนะครับ มาลบไฟล์ขยะนะครับ ไฟล์แคช ในแอป Line นะครับ เพื่อที่จะทำการเพิ่มพื้นที่ ความจำนะครับในมือถือของเรานะครับ วิธีการจะเป็นยังไงครับ ก่อนจะไปรับชมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนเวลาเรามีคลิปใหม่ๆนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ให้เราไปที่แอป Line นะครับ กดไปที่แอป Line นะครับ จากนั้นอันนี้ก็จะเป็นหน้าหลักของเรานะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เรามาที่ ตั้งค่านะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวดูอีกทีนะครับ ตรงฟันเฟืองตรงนี้นะครับ แตะไปนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เราเลื่อนลงมานะครับ ให้เรามาเลือกที่คำว่าแชทนะครับ เสร็จแล้วเลื่อนลงมาอีกครับ จะมาเจอคำว่าลบข้อมูลนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ เพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะครับ ว่ามันจะลบข้อมูลอะไร ก็คือ ข้อมูลแคชหรือข้อมูลขยะเนี่ยนะครับ มันเป็นข้อมูลที่ เราไม่สามารถดาวน์โหลด มาเก็บไว้หรือว่าเปิดดูได้ อย่างเช่นรูปภาพที่เพื่อนส่งให้เรานะครับ แล้วมันมีระยะเวลาในการดาวน์โหลดนะครับ มีระยะเวลาในการจัดเก็บนะครับ หลังจากที่ผ่านพ้นระยะเวลาการจัดเก็บรูปภาพหรือว่าไฟล์พวกนั้นแล้วเนี่ยนะครับ เราจะไม่สามารถเปิดดูได้นะครับ อันนั้นแหละก็คือไฟล์ขยะไฟล์แคชนะครับ มันทำให้ ข้อมูลความจำในมือถือของเราเนี่ยนะครับ สิ้นเปลืองนะครับ วันนี้ก็เลยจะมาลบนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับ อันนี้ผมเข้ามาที่ลบข้อมูลแคชแล้วนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับ เราไปดูที่ ข้อมูลมือถือของเราก่อนนะครับ ว่า ตอนนี้เรามีข้อมูลมือถือมากน้อยแค่ไหนนะครับ ข้อมูลความจำนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปที่การตั้งค่าก่อนนะครับ แตะไปที่การตั้งค่านะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เรามาเลือก ทั่วไปนะครับ ตรงนี้นะ ให้เรามาเลือกคำว่าทั่วไปตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เรามาเลือกพื้นที่จัดเก็บข้อมูลของ iPhone นะครับ แตะไปเลย1ทีนะครับ เสร็จแล้วก็ มันก็จะโชว์นะครับ พื้นที่การจัดเก็บข้อมูลของเราเนี่ยของ iPhone ของเราเนี่ยนะครับ จากเดิมนะครับ 64 จิกนะครับ ใช้ไป 52.8 จิกนะครับ ทีนี้ หลังจากที่เราลบไฟล์แคชในแอปพลิเคชัน Line เสร็จแล้วนะครับ เรามาดูอีกทีนะครับว่า ข้อมูลตรงนี้นะครับ จะลดลงหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูนะครับ ทีนี้ไปที่แอป Line เหมือนเดิมนะครับ ไปที่แอป Line เสร็จแล้ว มาที่การตั้งค่านะครับ การตั้งค่านะครับ เสร็จแล้วมาที่แชทนะครับ แตะที่คำว่าแชทนะครับ เลื่อนลงมานะครับ แล้วก็ มาที่ลบข้อมูล ลบข้อมูลนะครับ ลองสังเกตดูตรงนี้นิดนึงนะครับ ข้อมูลแคชคือข้อมูลที่ถูกบันทึกไว้ชั่วคราว และ สามารถดาวน์โหลดได้อีก แต่ไม่รวมถึงข้อมูลรูป ข้อความเสียงและไฟล์นะครับ ทีนี้ ให้เรามาเลือก ตรงนี้เลยครับ รูปข้อความเสียงไฟล์นะครับ คือเราจะลบข้อมูลแคชที่เป็นรูปนะครับ เป็นข้อความเสียงเป็นไฟล์ออกทั้งหมดเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น จำนวนนะครับ ลบข้อมูลที่เลือกเห็นไหมครับ 437.4 MB นะครับ จากนั้นให้เรา มากดลบตรงนี้เลยครับ กดลบตรงข้อมูล ที่บอกว่าลบข้อมูลที่เลือก 437.4 MB นะครับ กดลบไปเลยนะครับ ทีนี้ก็กดลบอีกทีหนึ่ง ข้อมูลตรงนี้ก็จะหายไปแล้วครับ ไฟล์แคชข้อมูลแคชพวกนี้ก็จะหายไปแล้ว ทีนี้ เรากลับไปดูนะครับ ข้อมูลของ เครื่องนะครับ ไปที่การตั้งค่านะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ จาก 52 จุดอะไรอ่ะ เนี่ย นะครับ ทีนี้ก็จะกลายเป็น 52.6 นะครับ ข้อมูลตรงนี้ก็จะเพิ่มขึ้นหลังจากที่เราลบไฟล์แคชเสร็จเรียบร้อยนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการ ลบไฟล์แคชในแอป Line นะครับ ใครอยากจะ เพิ่มพื้นที่ความจำเพิ่มหน่วยความจำของมือถือนะครับ ก็ ลองไปทำตามวิธีนี้ดูนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ